สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้ว เรียกได้ว่าตอนนี้ทางคุณบอยเอนเตอร์เทนได้เผยคลิปจริงใจเล่าถึงความสัมพันธ์ของณิชาโตโน่ว่าล่าสุดเนี่ยมุกเนี่ยไปออกงานเผยถึง การคืนดีหรือไม่คืนดี ให้รอฟังจากปากณิชาให้ทุกคนเนี่ยเคารพการตัดสินใจของเขา น้องมุกตอบดีในพื้นที่ของเพื่อน ส่วนวันนี้ณิชาจะมาออกงาน ซึ่งเป็นงานที่เขาไม่ได้เชิญสื่อแต่สื่ออย่างพวกเราก็ต้องไปเฝ้า เขาระบุให้แฟนคลับณิชาสามารถให้กำลังใจบริเวณรอบงาน หรือหลังจบงานได้ เช็คแล้วไม่สะดวกให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์และตอบคำถามนี้ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ติดต่อณิชา ค่าจ้างสูงมากแต่น้องยังไม่ไป เพราะเป็นจุดที่รอสะเด็ดน้ำการที่ออกไปพูดอะไรมากๆอยู่ในจุดที่ไม่ได้เหมาะสมมากนัก ส่วนที่คนโฟกัสว่าถ้าคืนดีปลายเดือนนี้จะมีการเดินทางไปทั้งสองครอบครัวตามที่วางแผนคือ ครอบครัวณิชาและโตโน่จะไปเที่ยวด้วยกันที่เซี่ยงไฮ้รักยมของพี่บอยรู้มาเช็คเรียบร้อยแล้วว่ามีการคืนตั๋วให้ แล้วในฝั่งณิชาและครอบครัว รอดูว่าวันเดินทางจะเดินทางอีกไหม แต่เช็คแล้วเขารอ refund คืนตั๋วเครื่องบินเรียบร้อย แต่ครอบครัวโตโน่จะไปหรือเปล่าไม่รู้ พี่บอยรู้ข้อมูลระดับลึกมา แต่ขอพูดในกรอบที่พูดตรงนี้ แล้วยังมีความเหมาะสมอยู่ แหล่งข่าวของพี่บอยเผยชัดเจนว่าก่อนจะมีข่าวมันมีการเคลียร์กันระหว่างทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้ว จนฝ่ายหญิงเชื่อมั่น เพราะได้รับการเล่าเรื่องแบบที่ฝ่ายชายเล่า พูดง่ายๆหงายกาดสารภาพผิด อารมณ์นอกกายไม่ใช่นอกใจ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเข้าสู่ สภาวะเคลียร์ได้ จึงมีการไปพูดบนเวทีที่สุโขทัยและนครพนม แต่สุดท้ายเกมที่ดูแย่แล้วไปง้อสำเร็จจนมันดีช่วงสงกรานต์แล้วกลับแย่ลงเพราะข้อมูลที่ได้รับในช่วงการง้องอนช่วงสงกรานต์นั้น กับตอนที่รายการพี่หนุ่มกรรชัยออกเนี่ยได้เชิญ ทั้งสองตัวละครเนี่ยร่วมในชีวิตเขาออกมาพูด มันไม่เหมือนกันที่เคยได้ฟัง มันมีหลักฐานทั้งคลิป มีข้อมูลแชท มีรายละเอียดของคนสองคนไปพูดเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกับที่ฝ่ายหญิงเคยได้ฟังมา เลยกลายเป็นว่าโป๊ะแตกไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เราได้เท่านี้ แต่รู้เบื้องหลังมันแซบไม่กล้าเล่าเยอะกว่านี้ มั่นใจพี่บอยจะไม่กินอาหารหมา เพราะรักยมของพี่บอย เช็คชัวร์ระดับ 90% ความสัมพันธ์ ณ วันแรกที่เกิดปัญหาเหมือนจะเคลียร์กันลงตัว แต่สุดท้ายเหมือนมีอีกฝั่งหนึ่งมาให้ข้อมูล ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงให้ตรงกันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป อะไรที่เคลียร์ได้ไม่สะเด็ดน้ำ เป็นปัญหาคาราคาซังอยู่ วันนี้ใช้คำว่า ยังง้อไม่สำเร็จแม้ว่ายังมีความพยายามอยู่ เราให้เกียรติณิชา เราจะรอฟังจากปากณิชา เราจะไม่สรุปว่าเขาจบความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่เราสรุปว่าคนบันเทิงดีใจกับณิชาไปแล้วนั่นเองจ้า เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ